สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox นะครับไม่รู้ว่ามาทันหรือเปล่านะกับกิจกรรม Egg Hunt เนี่ยจริงๆแล้วก็ผ่านมานานแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณสัก เจ็ดแปด วันนะตอนแรกเลยผมก็คิดว่าผมจะไม่มาทำ Egg Hunt แล้วนะครับแต่ว่าเฮ้ยดูไปดูมามันน่าสนใจแล้วก็อยากได้ของในนั้นนะครับผมก็เลยไปไล่เล่นมานะครับก็ต้องบอกเลยว่าบางเกมเนี่ยก็นานนานนะครับแต่บางเกมเนี่ยเล่นแป๊บเดียวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวช่องของเราเนี่ยจะมาเกาะติดนะครับแล้วก็เอาคลิปแทบจะทุกคลิปเลยนะครับที่เราไปเล่นกิจกรรม The Hunt มานะครับเอามาฝากเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆเนี่ยติดตรงไหนนะครับก็สามารถมา search มาค้นหาได้นะครับสำหรับ map แรกนะครับจะเป็น map งัดข้อนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปหาเล่นกันได้เลยส่วนเหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง BosChoo แล้วก็เข้าไปดูกันได้เลยนี่เราไม่ต้องไปกดเราทำ quest ตรงนี้เขาให้ทำ quest อะไรเนี่ย Complete quest and get the exclusive hunt badge เอาเข้าไปแล้ว
เขาให้ทำ quest อะไรเห รอ
ฝึกที่นี่โอเคอะแล้วก็อ๋อปั๊มปั๊มไปเรื่อยๆคือเราต้องฝึกไปเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้เราลองมาสู้กับไอ้พวกนี้ดูก่อนก็ได้คือถ้าสมมุติว่าเราเสร็จอันที่สามน่าจะน่าจะได้มั้งไฟเลยแล้วกันมาดิอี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 เรียบร้อยกระจอกว่ะอันที่สองแปดร้อยห้าก็รู้ว่าสู้ไม่ได้แต่ว่าขอหน่อยละกันโอเคยอมฉันแค้นฉันแค้นแล้วมันต่างกันยังไงวะไออันไออันนี้กับอันนู้นอะ
เป็ดได้เยอะกว่าปะ
เอ้ยอันนี้ได้เยอะกว่าอันนี้ได้เก้าอ่ะ
มันมันต้องเปลี่ยนน้ำหนักอะ
อ้าวมันก็ได้เท่ากันแต่เหมือนเวทจะแต่เหมือนต่อยจะไวกว่าปะอ๋อเข้าใจแล้วคือมันต้องสลับกันเว้ยก่อนจะแปดร้อยอ่ะเราไปเปลี่ยนอันนี้ก่อนมันมีระดับสามมันเร็วกว่าแปดร้อยอ่าโอเค push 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 push
One hour later.
ยายลูน่าวันนี้ฉันมาเพื่อแก้แค้นโอ้โหยังไวแขนหักไปเลยสิ
อืมอืม
อะไรวะ
ยกไม่ขึ้นแล้ว
เหนื่อยวะแม่งฮันเตอร์แฮร์รี่สักวันหนึ่งฉันจะจัดการแกฉันไม่สนเอาเลยละกันโอ้โหโอ้โหโอ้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 อ้าวต่อไปอะไรเนี่ยซิกเกิลบล็อบต้องใช้พลังเท่าไหร่ห้าแสนกูเพิ่งมีสิบเอ็ด
ห้าแสน
เอ๊ะแต่ว่า quest มัน the hunt มันมีแค่นี้นี่อันที่สามเนี่ยเสร็จแล้วก็พอแล้วดิ
ไหนวะ quest อันไหนอะ
บนหัวคนนี้เห็นป่ะมันมี the hunt อยู่เนี่ยบนหัวคนที่สามเนี่ย
อ๋อ
หมดแล้ว
ชนะคนที่สามก็น่าจะจบละ
เราทำ quest เสร็จไปแล้ว หนูว่าใช่ มันขึ้น achievement แล้วเมื่อกี้
โอเคงั้น ลาก่อนก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Egg Hunt เกมแรกของช่อง BosChoo นะครับก็บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยง่ายมากนะครับแค่เราเนี่ยเอาชนะศัตรูให้ครบสามคนนะครับแค่นั้นก็จบแล้วแต่ก่อนที่จะไปไล่จัดการกับศัตรูเนี่ยจริงๆเพื่อนๆจะต้องเข้าไปใน portal อันนี้ก่อนนะครับเราถึงจะเจอ เอ็น พี ซี ประมาณห้าตัวนี้นะครับแล้วเราเนี่ยก็เอาชนะจนถึงตัวที่สามได้ก็เป็นอันจบนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆเนี่ยมี map อะไรที่ยังไม่เข้าใจนะครับหรือว่าอยากจะแนะนำให้ไปเก็บในกิจกรรม The Hunt นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเลยก่อนจากกันไปนะครับให้กำลังใจกันได้โดยการกดไลค์และกดติดตามเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เจอกันใหม่คลิปต่อไป